หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
งำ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 
พบกันตั้งสองสาธิต ผมก็ลุงปีมมื้อนี้
ดีกว่า
มีเมนูมาฝากพี่น้อง ไก่นึ่ง สมุนไพรพี่น้อง ไหนก็ไอ้อิหยังตัวนี้ ก้อย คู่กันแท่หน้ามันพี่น้อง เพิ่นเอิ้น แบบก้อยใส่กับผักกระโดน บักแกงบักเขือโอ้หลายผักพี่พี่น้อง
เอา
มีแจ่วพร้อม แจ่วรสเด็ดแจ่วซีฟู้ดเอ้า ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ไก่นึ่งสมุนไพรนึ่งเป็นขาแบบนี้เลยพี่น้องใส่สมุนไพร สมุนไพรหลายๆน้องปีมกินได้บ่อู้นี่เผ็ด กินบ่ได้กิน ซูชิ เออกินซูชิอย่างเดียว
ก็จะกินหมดแล้ว
โอ้ หิวคัก เอามาแซ่บๆกันเลยพี่น้อง เอาก่อนจะชมคลิปก็ฝากจักหน่อยพี่น้องคือเก่า ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตาม
ฝากกดไลค์
ทั้งสองสาธิต สิบ่พลาดในคลิปต่อไปนะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะโอ้เอียงจังหน่อย ตูดจังหน่อย <laughs> ตูดนำ โอ้ไก่หนึ่งสมุนไพรคือหอมแท้ อืม แบบน่ากินเลยพี่น้อง กินเป็นขาแบบน่ากินเลย
ว่าก็อยากกินจะหมดแล้วนะแต่มัน
อืมเอาไหม
ไม่
เครื่องสมุนไพรหอมมากเลยแม่ไม่ได้ใส่พริกเดียว
no no เรา
อืม แบบน่ากินเลยพี่น้อง กัดเป็นขาเป็นขาเลย
ไปดีกว่า
อืมใส่เบิ่ง ปล่อยกันเทน้ำ อืม ขมอำลำ อืมเกลืออ่อนเลย ให้ผักกระโดน ขอทายพี่น้อง ทำกรุบกรุบเลย อันแท้หน้า
โอ้เข้าล็อกพอดี
เฮ้ยไอ้น้อง สมุนไพรพี่น้อง มันใส่ สมุนไพรหลายๆหอมขนาด อืม อืมเปื่อยดีพี่น้อง อืม ปุดปุดดีแฮง อืมเกือบแก่ อืม อืมไอ้มึง
อะไร
แข็ง
มันกินอะไรอีกละ
ไอ้นี่กินน้ำแข็งเลย ผักกระโดน ก้อยคู่กันแท่หน้านั่นพี่น้อง จะแก่ครับเกือบ อืมอืม อืม สมุนไพรฉ่ำๆพี่น้อง อันนี้ เปื่อย เปื่อยดีฮะ โอ้ คักแกแดคือเก่าพี่น้อง <coughs> ก้อย คันแทนากับ ไก่ ไก่นึ่งสมุนไพรพี่น้องใส่กับแจ่วรสเด็ดแกมผักหลายๆโอ้จวดจวดจวด กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง <coughs> อยู่ได้กินพออยู่ได้เนาะครับเนาะ <coughs> ก็ ประมาณซ้ำนี้เนาะพี่น้องทั้งสองสาธิตมากก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามทั้งสองสาธิตนะครับ จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุญขอบคุณพี่น้อง คือเก่าที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับน้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าสำหรับมื้อนี้อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ เอ้าน้องเปียมาแล้ว
สวัสดีครับ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย